ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายชลน่านศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา กราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับที่ให้ผมได้มีส่วนร่วม ในการที่จะอภิปราย แสดงความคิดเห็นตามที่ คณะรัฐมนตรีร้องขอได้เสนอยติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 165 เข้ามา ตามยติชัดเจนครับท่านประธานครับ รัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเห็นว่ามีปัญหาสำคัญ ในการบริหารราชการแผ่นดิน จึงสมควรที่จะฟังความคิดเห็นจากสมาชิก รัฐสภาไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวในวันนี้ และที่สำคัญขอฟังความเห็นในภาวะ ไม่ใช่ปกติด้วย ก็คือไม่ใช่สมัยประชุมปกติ ก็ขอเปิดวิสามัญ และการเปิดวิสามัญก็ชัดเจนครับรัฐธรรมนูญมาตรา 122 วรรค 3 ที่ท่านใช้เนี่ยเขียนไว้ชัดเจนครับ มีความจำเป็นเพื่อประโยชน์สำคัญของรัฐ องค์พระมหากษัตริย์ก็ทรงเรียก สมัยประชุมวิสามัญได้นั่นก็หมายถึงมอบอำนาจให้คณะรัฐมนตรีเป็นผู้ตราพระราชกฤษฎีกา ตามที่อ้างมา ท่านประธานครับ การเสนอยติเข้ามาครั้งนี้เนี่ยผมเองต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานมาอย่างสูงครับในฐานะประมุขรัฐสภา ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งที่สมาชิกหลายท่านได้ กล่าวในสภาแห่งนี้ว่าท่านเป็นประมุขรัฐสภาที่พวกเรามีความภาคภูมิใจ ท่านเป็นผู้มีบารมีทางการเมืองที่สูง สามารถที่จะ เสนอ แนะไปยังฝ่ายบริหารว่า เวทีรัฐสภาน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด จากผลการประชุม4ฝ่ายที่ท่านเป็นประธานอยู่และนำเสนอไปที่ครม.เพื่อขอให้เปิดวิสามัญ ก็ขอบคุณทางฝ่าย คณะรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับที่เห็นความสำคัญของสภา แต่จะเห็นความสำคัญจริงหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดลงไปท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ผมเองได้รับมอบหมายจากทางผู้นำฝ่ายค้านและก็พรรคเพื่อไทย นะครับได้ขึ้นมาอภิปรายเพื่อจะฟังประเด็น ของเพื่อนสมาชิกไม่ว่าจะเป็นจากสว สสทุกฝ่ายครับที่ได้เสนอประเด็นมาวันนี้ แล้วนำมากราบเรียนท่านประธานในมุมมองของตัวกับผมและทางพรรคเพื่อไทย ประการแรกสุดท่านประธานครับ สมาชิกโดยเฉพาะท่านผู้นำฝ่ายค้าน และสมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้าน ได้มีมุมมองต่อยติที่เสนอเข้ามา ตอนแรกเราดีใจนะครับท่านประธานครับว่าเวทีรัฐสภาจะเป็นเวทีแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน หาทางออกให้กับพี่น้องประชาชน หลายท่าน กล่าวณที่นี้เลยนะครับว่าเห็นยติแล้วเป็นที่น่าเสียดายและน่าเสียใจรายละเอียดท่านสมาชิกอภิปรายไปแล้ว ก็เป็นสิทธิ์ของ ท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะมาตอบ ผมก็ฟังท่านรองนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องได้ตอบไปแล้ว ถึงแนวการเขียนยติวิธีการเขียนยติและก็ปัญหาสำคัญของแผ่นดิน โดยรวมแล้วเนี่ย วัตถุประสงค์ของรัฐธรรมนูญมาตรา 165 เพื่อหาทางออกให้กับประเทศนะครับ ต้องยืนยันจุดนี้ก่อน เราไม่ได้หาทางออกให้กับใคร คณะใดบุคคลใดโดยเฉพาะคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี หาทางออกให้กับประเทศทุกฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นอย่าใช้ยตินี้มา เสมือนเป็นการขอความชอบธรรม ที่ท่านจะ อยู่ในอำนาจต่อ กล่าวหาบุคคลอื่นฝ่ายอื่นว่าเป็นผู้กระทำผิดโดยไม่มองมาที่ตนเอง โดยข้อที่จริงครับการบอกว่ามีปัญหาสำคัญในการบริหารราชการแผ่นดินนั้นเนี่ย ต้องมองตัวเองครับ ว่าตัวเองทำไปแล้วมันมีปัญหาอะไร เมื่อมองไม่ออกนั่นแหละครับถึงมาขอความเห็นจากสมาชิกรัฐสภา สมาชิกรัฐสภาเราก็จะมีทางออกมีความเห็นให้ แต่ความจริงใจ หลายท่านบอกว่า เวทีรัฐสภาเนี่ย รัฐบาลชุดนี้ให้ความจริงใจมากสำหรับ รัฐสภา ด้วยความเคารพท่านประธานครับผมเสนอเป็นประเด็นแรกเลยว่า ถ้านายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้นะครับมีความจริงใจต่อรัฐสภาเวทีรัฐสภาแล้วเนี่ย ปัญหาจะไม่เกิดขึ้นลุกลามบานปลายมาจนถึงปัจจุบันนี้ มันก็เลยเป็นที่มา ของคำว่าวันนี้จะเป็นปาหี่ไหม พวกเราเป็นสมาชิกรัฐสภาเนี่ยเราโกรธไหมครับท่านประธานครับ เสมือนโกรธนะครับแต่ผมบอกว่าผมไม่โกรธครับ เพราะพี่น้องประชาชนเขามองอย่างนั้นไม่ได้ผิดจากความ เป็นจริงจากข้อที่จริงที่เกิดขึ้นเลย เพราะฝ่ายนิติบัญญัติเรานะครับ เรามีข้อเสนอมากมายไม่ว่าจะเป็นยติไม่ว่าจะเป็นกระทู้ อภิปรายทั่วไป แบบไม่ไว้วางใจอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติมีข้อเสนอไปหมด แต่รัฐบาลไม่เคยนำไปสู่ปฏิบัติ เสนอยติด้วยวาจาว่าให้รัฐบาลนำข้อคิดเห็นของสมาชิกไปสู่การปฏิบัติเกี่ยวกับผู้ชุมนุม มีมติไม่รับไม่ส่งรัฐบาลเป็นไปได้ยังไงท่านประธานครับนี่ส่วนหนึ่งของพวกเราทำกันเองนะฮะ ส่วนที่สองส่งไปแล้วไม่มีการปฏิบัติใดๆ พอไม่มีการปฏิบัติใดๆเนี่ย การถ่วงดุลอำนาจ3อำนาจอธิปไตยเราเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าคุณต้องทำเลย ตุลาการบริหาร และนิติบัญญัติ การดุลอำนาจมันสูญเสียไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสนี้แหละครับที่เราจะมาช่วยกันฟื้นวิกฤตศรัทธากับรัฐสภาเราด้วยหวังว่าข้อเสนอวันนี้นะครับจะทำให้ ทางคณะรัฐมนตรีได้นำไปนำสู่การปฏิบัติ ท่านประธานครับ เมื่อมองถึง ปัญหาสำคัญการบริหารราชการแผ่นดินแล้วเนี่ยต้องกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ ต้องมองที่สาเหตุปัญหา หลายท่านได้เสนอสาเหตุของปัญหา ผมสรุปรวบยอดครับ 1. สาเหตุปัญหาที่เป็นมูลเหตุ และ 2. สาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น ในปัจจุบัน มูลเหตุของปัญหารากเหง้าของปัญหาที่แท้จริงเนี่ยเกิดจากการเข้าสู่อำนาจของท่าน ตั้งแต่สมัยเป็นคสช.ต้องการสืบทอดอำนาจ ไปจัดทำรัฐธรรมนูญมารองรับการสืบทอดอำนาจนั้นคือมูลเหตุของปัญหา สำคัญครับเมื่อเข้าสู่อำนาจแล้วเนี่ย การบริหารอำนาจ คือการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย6 ปีที่ผ่านมา ตอบได้เลยครับ ถ้า ท่านบริหารดีนะไม่มีใครไปเรียกร้องไม่มีใครมาประท้วง แม้ที่มาของท่านจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ผลการบริหารของท่านนั้นล้มเหลวทั้งหมดครับเศรษฐกิจ การเมือง มิติเชิงสังคมแตกแยกเหลื่อมล้ำ สุดท้ายวิกฤตศรัทธาครับ มาตัดกันเป็นศูนย์มันระเบิดขึ้นมาแล้ว อันนี้คือความสามารถในการบริหารงานของท่าน โดยเฉพาะครับปัญหาครั้งนี้เนี่ยเติมเต็มเลยครับ เป็นการบริหารภาวะวิกฤต ท่านบอกการชุมนุมเป็นภาวะวิกฤตแต่ท่านบริหารภาวะวิกฤตไม่เป็น บริหารล้มเหลวมาก แทนที่จะระงับยับยั้งได้นะครับท่านกลับไปใช้ วิธีการ ที่เสมือนไปเติมเต็มและขยาย ปัญหาให้มันกว้างมากขึ้น เขาชุมนุมด้วยความสงบ ชุมนุมสันติวิธีปราศจากอาวุธใช้สิทธิตามมาตรา 44 ทุกอย่าง เพื่อนสมาชิกพูดไปแล้วครับมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญรองรับ ถ้าเทียบเคียงจากเมื่อปี 2556 นะครับที่มีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ สงบมากกว่านั้นเยอะเลยครับ แต่ท่านกลับเลือกใช้การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง ท่านประธานครับ ฉุกเฉินธรรมดาไม่ว่านะครับเพราะประกาศใช้อยู่แล้วต่ออายุยืดอายุมาถึงปัจจุบัน ในการเอาไปควบคุม โรคโควิด แต่ท่านประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง ไปอาศัย มาตรา 11 ร้ายแรงต้องมีการประทุษร้ายต้องมีการก่อการร้ายท่านประธานแล้วก็มีเหตุการณ์ที่มันจะลุกลามบานปลายเช่นสองฝ่ายประจันหน้ากัน ถามว่ามีไหมครับตอนตี 4วันที่15ผู้ชุมนุมหลับกันหมดแล้ว การชุมนุมประกาศสลายตัวแล้วเหลือแต่คนไม่มีที่อยู่ที่กิน อยู่ต่างจังหวัดต้องนอนตรงนั้น ท่านใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน และที่ จำเป็นต้องกลับเรียนท่านประธานครับ เรื่องนี้ผมลงรายละเอียดไม่ได้เรื่องของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่ชอบด้วยบทบัญญัติกฎหมายศาลรับฟ้องไปแล้วครับผมไม่ลงรายละเอียดเพราะว่า เรื่องนี้อยู่ในศาลแต่กราบเรียนท่านประธานว่าศาลจะนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่21ธันวาคมครับผมเองเป็นโจทก์ที่1ฟ้องท่านนายกรัฐมนตรี ออกประกาศฉุกเฉินว่าเรื่องไม่ชอบด้วยกฎหมาย วันที่28ศาลนัดไปฟัง คำสั่งว่าจะคุ้มครองฉุกเฉินชั่วคราวหรือไม่ เราฟ้องไต่สวนฉุกเฉินครับ วันที่18ท่านจะสั่งหรือไม่สั่งก็แล้วแต่นะครับจะสั่งว่าอย่างไรก็ได้เพราะไต่สวนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการขยายวงกว้างเข้าไปนั่นคืออะไรครับนั่นคือความอ่อนด้อยในการบริหารราชการแผ่นดินของท่านเอง ท่านบริหารไม่เป็นไงครับ ประกาศเพื่ออะไรครับประกาศตามข้อ11เพื่อต้องการออกข้อกำหนดที่จะไปสลายการชุมนุมห้ามการชุมนุม แล้วท่านก็สลายจริงๆเพื่อนสมาชิกพูดไปแล้ว โดยเฉพาะการ สลายที่แยกปทุมวันเมื่อวันที่16ครับ จริงๆผมไม่อยากทำอะไรท่านท่านครับแต่เห็นภาพการสลายชุมนุมวันที่16นั่นแหละ คือตัวที่บอกทนไม่ได้ จะต้องทำอะไรแล้ว เพื่อบอกกับคนที่ ต้องขออนุญาตท่านประธานว่าใช้อำนาจเกินขอบเขตกฎหมายกำหนดจะใช้ว่าเรียกว่าลุอำนาจก็ได้นะลุแก่อำนาจก็ได้ ก็จำเป็นครับต้องอาศัยอำนาจทางศาลมาช่วย เพราะตอนนั้นยังมีแววว่าเราจะเปิดวิสามัญได้ จริงๆต้องเลือกวิสามัญทางรัฐสภาเป็นระดับแรกครับเพราะเราเป็นสมาชิกรัฐสภา แต่ขณะนั้นยังไม่เกิดขึ้นเมื่อวันที่16ต้องตัดสินใจอย่างนั้นท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ผู้ชุมนุมเรียกร้องเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งมาเรียกร้อง เขาเริ่มมาก่อนโควิดครับ เป็นแฟลชม็อบยื่นข้อเรียกร้อง3ข้อ ง่ายๆ หยุดคุกคามประชาชนแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ ลาออกยุบสภาแล้วก็ เลือกตั้งกันใหม่ หลังโควิดก็ยังคงเดิม แต่เมื่อไม่ได้รับการตอบสนองแล้วเนี่ยข้อเรียกร้องมันก็ขยายความไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน7ข้อเรียกร้องในญัตติผมไม่ลงรายละเอียด แต่แน่นอนครับ ครอบคลุมทั้งหมด รวมทั้งหลายคนพูดถึงการปฏิรูปสถาบันก็เป็นหนึ่งในข้อเรียกร้อง หลายคนมองข้อเรียกร้องนี้ว่าเป็นข้อเรียกร้องที่เกินเลย ไม่เหมาะสมไม่บังควร ผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับในฐานะเป็นสมาชิกรัฐสภา คำว่าปฏิรูปสถาบันเนี่ย มันเป็นคำ น่าจะเป็นคำสามัญทั่วไปแล้วในปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนข้อเสนอ จะเป็นการจับจ้วงล่วงละเมิดหรือไม่เหมือนที่สมาชิกบางท่านพยายามเน้นนะครับ นั่นต้องไปดูที่ถ้อยคำ ผมเองเนี่ยมีความเชื่อมั่นครับว่าคนไทย รักสถาบันทุกคน อาจจะมีบ้างครับเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่มีความคิดสุดโต่ง นั้นเราห้ามเขาไม่ได้ แต่เนื้อความโดยส่วนใหญ่แล้วรักสถาบัน การรักสถาบันย่อมมีการแสดงออกที่แตกต่างกันอยากเห็นสิ่งที่ตนเองรักสิ่งที่ตนเองเทิดทูนเนี่ยอยู่ในจุดที่เหมาะสมอย่างไร เป็นประโยชน์กับตัวเขาเองอย่างไรนะฮะที่เป็น พระสงฆ์นิกร เป็นประชาชนที่อยู่ใน การปกครองของประเทศนี้ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมเน้นเลยนะครับทุกคนยังยึดมั่นในระบอบนี้อยู่ ระบบรัฐสภาอยู่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปคือการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยเป็นค่อยไป โดยมีเป้าหมาย ที่มีนวัตกรรมใหม่เข้ามาทำให้มันดีขึ้น ไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างไม่เป็นการล้มล้าง เมื่อมีการพูดคุยแล้วส่วนที่เกี่ยวข้องต้องนำไปดูไปปฏิบัติ ผมเองกลับเรียนด้วยความเคารพท่านประธานครับถ้าเราไปดูรัฐธรรมนูญเนี่ย มาตรา 3นะครับท่านประธานครับ องค์พระมหากษัตริย์เป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตย ผ่านทางศาลผ่านทางคณะรัฐมนตรีและฝ่ายทาง ฝ่ายนิติบัญญัติ ทางรัฐสภา เพราะฉะนั้นองค์พระมหากษัตริย์กระทำอะไร ก็เป็นความผิดไม่ได้ครับ เพราะทุกอย่างอยู่ภายใต้การรับสนองพระบรมราชโองการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเรียกร้องปฏิรูปเนี่ยก็เหมือนว่าผู้รับสนองพระบรมราชโองการตรงนั้นน่ะชอบไหม ถ้าจะผิดผู้รับสนองพระบรมราชโองการเป็นผู้ผิดครับ ท่านประธานครับ อันนี้คือกฎ คือหลักของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข The King can do no wrong ท่านประธานครับขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษ อันนี้เป็นมาตลอดครับเพราะฉะนั้นใครจะล่วงละเมิดองค์พระมหากษัตริย์ไม่ได้ เพราะพระองค์ไม่ได้ทำด้วยตนเอง ทำผ่านครับ ผ่านองค์กรที่รองรับอำนาจผ่านครม.ผ่านสภาผ่านตุลาการ งั้นองค์กรเหล่านั้นต้องกลับไปดูนะครับท่านทำอะไรให้สถาบัน เป็นอยู่ขณะนี้ที่มีคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าต้องปฏิรูปหรือเปล่า คนเหล่านั้นนะครับต้องกลับไปมองแม้แต่ตัวเราด้วยครับรัฐสภาก็ต้องมองตัวเราเอง ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ผมกราบเรียนท่านประธานไป ว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย ปฏิเสธ เรื่องรัฐสภาเราเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหา ทีนี้มาดูทางออกครับท่านประธานครับ ทางออกที่พวกเราเสนอมาทั้งหมด มันมีอะไรเป็นอย่างไร เรื่องแรกสุดครับ ทางออกที่เขาเรียกร้องต้องแก้ปัญหาปัจจุบันก่อนครับ มีการยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงเมื่อวันที่ 22 เวลา 12 นาฬิกา เพราะฉะนั้นหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยครับสิ่งที่จำเป็นก็ต้องเรียกร้องไปยังรัฐบาลว่าให้ใช้กฎหมายปกติในการที่จะดูแลผู้ชุมนุมให้เป็นไปตามกฎหมายบัญญัติเคารพสิทธิตามรัฐธรรมนูญ อย่าให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเพราะยังมีการชุมนุมกันอยู่ การจับกุมคุมขังต่างๆต้องเป็นไปตามกฎหมายปกติที่ให้อำนาจไว้พรบชุมนุมสาธารณะนะครับถ้ามันจะเกินเหตุเกินเลยคุณต้องอาศัยอำนาจศาล คุณอย่าก้าวข้ามกระโดดมาจากไม่ใช่อำนาจศาลแล้วมาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงแล้วไปจับเขา นั่นข้อแรกสุดครับ ในข้อแรกนี้ความผิดที่เกิดขึ้นจากการประกาศใช้พรกฉุกเฉิน ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงออกข้อกำหนดตามมาตรา 9 มาตรา 11 มาที่เป็นความผิดนะครับมีทั้งหมดอยู่ 46 รายเนี่ย ต้องได้รับการปล่อยตัวทันทีนะครับ ผมเรียกร้องผ่านท่านประธานไปเลย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสตช.องค์กรอัยการครับถ้าคดีอยู่ที่ท่านท่านต้องรีบทำดำเนินการปล่อยตัวทันที และที่อยู่ในขั้นตอนที่จะสั่งฟ้องต้องทำ คำสั่งไม่ฟ้องเพราะอะไรครับ เพราะว่าบรรดากฎหมายที่ยกเลิกไปแล้วเนี่ย ประกาศยกเลิกไปแล้วข้อกำหนดยกเลิกไปแล้วท่านจะไปเอาความผิดตามกฎหมายใด โทษก็ยกเลิกไปแล้ว มีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยของศาลท่านประธานครับ การใช้อำนาจตามคำสั่งคสช.ที่ 3/2558 มีการไปร้อง พอยกเลิกคำสั่งนี้ปุ๊บนะครับคนที่โดนโทษตามคำสั่ง 3/2558 ข้อ 12 คือห้ามชุมนุมสาธารณะถูกปล่อยตัวหมดครับท่านประธานครับเพราะศาลถือว่าการออกคำสั่งยกเลิกเป็นการออกบทบัญญัติของกฎหมายใหม่ที่ไปยกเลิกการกระทำความผิด ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 2 วรรค 2ท่านประธานครับเขียนไว้ชัดเจนต้องไปยกเลิกตามนั้นฝากฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องทำครับเรื่องที่2ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหลายทั้งปวงต้องมีการสอบข้อเท็จจริง ต้องมีการสอบข้อเท็จจริงครับโดยเฉพาะเรื่องที่พูดกันเยอะที่สุดคือ การรบกวน ขบวนรถเสด็จ ต้องสอบข้อเท็จจริงครับ จะผ่านกรรมาธิการสามัญของเราคณะใดคณะหนึ่งก็ได้หรือ อยากให้มีทุกฝ่ายมีส่วนร่วมครับตั้งวิสามัญเลยครับ สอบข้อเท็จจริงกรณี ว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบ ผมเองกราบเรียนมาทานไปด้วยความเคารพครับนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบครับ เพราะท่านเป็นผู้บริหารสูงสุดของฝ่ายบริหาร ท่านปล่อยให้ขบวนเสด็จ ผ่านไปในสถานที่ชุมนุมได้อย่างไร ได้อย่างไรครับท่านที่รู้ว่ามีการชุมนุมอยู่ตรงนั้น มีสมาชิกบางท่านบอกว่าขบวนเสด็จตามพระราชอัธยาศัย ต้องพิสูจน์กันครับ ผมเชื่อมั่นว่าพระราชอัธยาศัยเนี่ยไม่มีทางครับ ไปแอบอ้างอย่างนั้นก็เหมือนกับว่าเอาสิ่งที่มิบังควรมาแอบอ้างอีก วิธีการง่ายนิดเดียวท่านประธานครับ เครื่องบินตก เราพิสูจน์ที่กล่องดำใช่ไหมท่านประธานครับ เครื่องบินตกไม่เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วไม่พิสูจน์กล่องดำ ครั้งนี้ไม่ยากครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยพิสูจน์เรื่องของการใช้วิทยุสื่อสารของ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ ในขบวนการที่จะกำหนดเส้นทางเสด็จจะมีการพูดโต้ตอบกันทั้งหมด แล้วผมเชื่อว่าลบไม่ได้นะครับลบแล้วผิดกฎหมาย กรรมาธิการต้องไปเอาเรื่องนี้ออกมาให้ได้ลงโทษให้ได้ครับ ถือว่าเป็นการรบกวนเบื้องยุคลบาทอย่างใหญ่หลวงเลย อย่างนี้นะครับไปโทษผู้ชุมนุมแต่ท่านเองนะไม่ปกป้องสถาบัน ผมต้องกล่าวหาอย่างนี้นะครับท่านพลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบ ไปสอบเลยครับ สอบข้อเท็จจริงให้ได้ สอบข้อเท็จจริงเรื่องที่สองครับ ผมขอเวลาอีก5นาทีครับท่านประธานครับเพราะว่าทางฝ่าย ผู้ประสานงานแจ้งผมมาว่าได้อีก5นาที เรื่องที่สองครับการสลายการชุมนุม มีสมาชิกท่านหนึ่งที่เป็นแพทย์นะครับ นายแพทย์เอกภพได้พูดเรื่องนี้ไปชัดเจน จะต้องมีการสอบข้อเท็จจริงว่ามีการใช้มาตรการที่เกินกว่าเหตุหรือไม่ แม้ท่านจะอ้าง ข้อกำหนดที่ออกตามมาตรา 11 นะครับให้กระทำได้7ข้อข้อที่ 7 ท่านไม่อ่านเลยนะครับ ทั้งนี้ต้องไม่กระทำที่เกินกว่าเหตุ ไปสอบให้ได้ว่าเกินกว่าเหตุหรือไม่เพื่อคุ้มครองผู้ชุมนุม การทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติเราจะได้เป็นการถ่วงดุลการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารได้ ท่านประธานที่เคารพข้อเสนอของเพื่อนสมาชิก เรื่องต่อไปแล้วเป็นข้อเสนอที่ผมเอง เห็นว่าก็เป็นทางออกหนึ่ง โดยเฉพาะท่านสมาชิกทางวุฒิสภาเสนอมา การตั้งคณะทำงานหรือคณะกรรมการขึ้นมาดู แล้วไปดูว่าจะทำประชามติ แน่นอนครับต้องรอกฎหมายประชามติ แต่ที่เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งเสนอบอกว่า ไปถามประชามติเลยไหมว่าชุมนุม สาธารณะชุมนุมขนาดนี้เนี่ย เห็นด้วยไม่เห็นด้วย ผมกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ รัฐธรรมนูญมาตรา166ก็เขียนไว้ชัดเจนครับการทำประชามติต้องไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญ การชุมนุมเป็นสิทธิ์นะครับ มาตรา 14ก็คุ้มครองเขาโดยสงบปราศจากอาวุธท่านจะไปทำประชามติได้ยังไง เพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้ต้องดูให้รอบคอบและเรียบร้อยนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ หลายคนพูดไปแล้วก็มีคำตอบชัดเจนก็ถือเป็นสัญญา ที่ทางฝ่ายบริหารนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีให้กับสภาแห่งนี้คือการแก้รัฐธรรมนูญ ผมไม่ลงรายละเอียดครับเพราะว่าท่านบอกว่าท่านจะรับ ไปแก้รัฐธรรมนูญตามที่มีการเรียกร้อง แต่ผมไม่แน่ใจครับ6ร่างที่ยื่นไปเนี่ยท่านจะรับกี่ร่าง แต่ดูแนวโน้มแล้วดูเสมือนดีครับ256ดูเหมือนว่าจะรับ อาจจะรับ272นั่นคือ เรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีในรัฐสภา อาจจะรับมาตราเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับ หรือการปฏิรูป270หรือ271 279อาจจะไม่รับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับก็ไปพิจารณารัฐสภาเรายินดีครับว่าเราจะช่วยกัน แก้ปัญหาตรงนี้ ขอเพียงแต่มีความจริงใจแต่ฝากประเด็นหนึ่งที่สำคัญครับร่างของไอลอของภาคประชาชน 100,000 ชื่อนี่จะทำยังไง ผมฟังท่านประธานวิปรัฐบาลพูดบอกว่าจะเสร็จวันที่11พฤศจิกายน หลังนั้นได้ไหม ถ้าเพียงแต่รอ1สัปดาห์แล้วทุกอย่างมันช่วยแก้ปัญหาได้ ผมก็คิดว่าคุ้มค่ากับการรอนะครับที่จะมาพิจารณาร่วมกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราพิจารณา ร่างที่มีอยู่ นะครับ แล้วเกิดไม่รับขึ้นมาเนี่ยเพราะร่างไขรอนี่เขียน9หลักการ11หลักการ ถ้าไม่รับมาเนี่ยร่างนั้นเสนอไม่ได้นะครับ มันจะเสนอใหม่ไม่ได้ อันนี้เป็นข้อพิจารณากับ ฝากท่านประธานด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ ข้อเรียกร้องอันสุดท้ายคือต้นเหตุปัญหา ศูนย์รวมของปัญหาคือตัวท่านนายกรัฐมนตรี ทุกท่านบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีครับ เห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองเถอะ ท่านทำมาเยอะแล้ว เราก็ขอบคุณที่ท่านทำมาส่วนหนึ่งก็สงบเราก็ไม่ว่าอะไรกัน แต่ขณะนี้บ้านเมืองมันไปไม่ได้ มีทางเดียวที่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือลาออก ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแม้จะใช้รัฐธรรมนูญฉบับเดิม ในการที่จะเข้าสู่กระบวนการการเลือกนายกรัฐมนตรีในรัฐสภา ก็เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ แม้จะใช้272วรรค2นะครับ เลือกในบัญชีไม่ได้ ขณะนี้ในบัญชีรายชื่อมีอยู่พรรคเพื่อไทย3ท่านประชาธิปัตย์1ท่านภูมิใจไทย1ท่าน ที่จะเป็น ผู้ที่จะถูกเลือกสมควรถูกเลือกตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา272วรรคแรก แต่เมื่อเลือกไม่ได้ เราก็ยินดีครับ2ใน3ผมคิดว่าฝ่ายค้านเราเองก็สนับสนุน จะไปเสียงให้500เสียงเนี่ยเพื่อเปิดช่องว่าเอาผู้ที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ใช่อยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองก็ได้ บุคคลที่ไม่มีรายชื่อเนี่ย ไม่ได้หมายถึงคนนอกสภานะครับคนในสภานี้ก็ได้ครับ เป็นผู้แทนราษฎรในสภานี้ก็ได้ ผมว่าเป็นทางออกหนึ่งนะครับที่จะทำให้เกิดการแก้ปัญหา เพราะว่าเมื่อมีการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย ภาพเก่าภาพเดิมเนี่ยมันน่าจะหลุดออกไปเพราะนายกท่านใหม่ ต้องไปแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ต้องไปทำนโยบายบริหารราชการแผ่นดินมาแถลงต่อรัฐสภาใหม่ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ครับ หลายท่านเรียกร้องว่า ภายใต้การมีข้อพันธสัญญาในสภาแห่งนี้ จะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จ เมื่อเสร็จแล้วก็ยุบสภาคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนไปเลือกตั้งตาม รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมว่าอย่างนี้คือทางออกของประเทศครับ ทางออกของประเทศและที่สำคัญท่านประธานครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่อยากให้ทุกฝ่าย มองไปอีกฝ่ายนึงว่าเป็นปัญหา ทุกฝ่ายทุกคนต้องบอกว่านี่คือปัญหาของประเทศ เรามาร่วมกัน หลายท่านเสนอสันติวิธีผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับเป็นสันติวิธี ใช้รัฐสภา ใช้การมีส่วนร่วม อย่ามองข้อเรียกร้องของลูกหลานเยาวชน ว่าเป็นคนที่ถูกใช้ทำงานเพื่อการเมือง อย่ามองข้อเรียกร้องเหล่านี้ว่าเป็นปัญหาทางการเมืองเพื่อแย่งชิงอำนาจสู่การเมืองการชุมนุมเรียกร้องครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมครับ เมื่อก่อนเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนี่ยมีฐานการเมืองเพื่อแย่งอำนาจทางการเมืองกัน แต่ขณะนี้เขาแย่งอำนาจเพื่อกลับมาเป็นอนาคตของเขาครับอนาคตของประเทศชาติโดยไม่มีการเมืองแอบแฝง ท่านประธานที่เคารพครับ สุดท้ายครับ ความจริงใจของรัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีท่านเองที่จะไม่เติมเชื้อไฟเข้าไปในปัญหาหยุดยั้งปัญหาที่ผมนำเรียนไป กระบวนการการก่อ กลุ่มมวลชนที่มีความเห็นต่อต้านกันมาแสดงพลังกัน ล้วนแต่เป็นการเติมเชื้อไฟเข้าสู่กองฟืน เติมฟืนเข้าสู่กองไฟราดน้ำมันลงไป ท่านประธานครับ ผมเนี่ย หดหู่ใจมาก พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน ต้องแต่งเสื้อเหลืองไปร้องเพลงชาติขณะที่ลูกไปชุมนุม สร้างความแตกแยกในสังคมระดับพื้นฐานฐานรากของ สังคมระดับครอบครัวอย่าง ร้าวฉานอย่าง แน่นหนาสาหัสท่านประธานครับภาพอย่างนี้อย่าให้เกิดขึ้นในเมืองไทยเรา เรารัก ชาติเรารักสถาบันเราเทิดทูนสถาบันเราต้องยกสถาบันขึ้นเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม การปฏิรูปสถาบันอาจจะเป็นการปฏิรูปเอาเหลือบลิ้นยุงที่แอบอินเกาะกินสถาบันออกมาให้หมดผมว่าสถาบันจะ มีความสง่างาม คนที่ชอบดึงฟ้าต่ำนั่นแหละครับ นั่นคือเป้าหมายการปฏิรูปสถาบัน กราบขอบคุณท่านประธานครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชมดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นขอบคุณครับ